สวัสดีครับพี่น้องมองป่ายมื้อนี้พบกับ Akkara Channel อีกแล้วนะครับผม มื้อนี้เราจะพามาเบิง เทศกาลต้นคริสต์มาสที่ภูเรือครั้งที่เก้านะครับผม นี่ครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลนะครับผมหน้าหนาวครับ ออยู่ภูเรือเพิ่นก็เลยจัด เทศกาลต้นคริสต์มาสกันนะครับผม มา จะพาไปเบิงบรรยากาศภายในนะครับผม ว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้เป็น ลานต้นคริสต์มาสนะครับผม ลานต้นคริสต์มาสภูเรือนะครับผม เทศกาลต้นคริสต์มาสภูเรือครั้งที่เก้านะครับผมเพิ่นก็จะมีการตกแต่งต้นไม้นะครับผม ต้นไม้ดอกไม้กันนะครับผม อ่าอยู่นี่นะครับ นี่นะครับผมเพิ่นก็เอาต้นไม้มาจัดนะครับผมโอ้ต้นไม้หลากหลายนะครับ นะครับผมเพิ่นก็เอา ต้นไม้ขึ้นไปจัดไว้นะครับผมเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับ อืมมีต้นไม้หลากหลาย นะครับเป็นอุโมงค์ เป็นพ็อปไปถ่ายรูปนะครับผมอยู่นี่ครับ เป็นกังหันใหญ่ครับตรงนี้ครับ กังหันลมนะครับผม อ่านี่ครับโอ้เพิ่นเอาต้นไม้มาปลูกครับผม หลากหลายครับผมโอ้หลายสี ปลูกเป็นสีเป็นสีครับผม ต้นนี้งามครับมาเบิ่งครับ อ๋อมีสองสีนะครับ เอองามดีครับ พี่น้องครับ เออครับผม ครับ โอ้ โอ้ถ้ามาตอนคืนนี่คือจะงามครับผมเปิดไฟเปิดอย่างครับมาตอน แรงๆจักหน่อยนะครับผม เพราะว่าถ้ามาตอนช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนี่อากาศจะร้อนจักหน่อยครับ เห็นนะครับนะครับเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับ อืม อันนี้ก็เป็นอุโมงค์เขื่อนครับผม เพิ่นเอา บักน้ำเต้ามาเฮ็ดเป็น หลอดฟืนหลอดไฟนะครับผม เอาต้นไม้มาตกแต่งครับ นะครับมันเป็นพ็อปถ่ายรูป โอ้ นะครับ เมืองทะเล เมืองแห่งทะเลหมอก เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยามนะครับผมโอ้เพิ่นเอาต้นไม้มาตกแต่งครับ สีแดงงามขนาดครับ ดอกใบไม้มันครับ เรือสำเภา อืม นี่ก็เป็นรูปหัวใจนะครับผมแต่งเป็นรูปหัวใจ ดอกไม้หลายสี ครับ ดอกไม้หลายสี อืม นะครับผมดอกไม้หลายสี โอ้ฟังทั้งนี้ก็มีอีกสีหนึ่งครับ อืม นะครับพระผู้ใด ว่างเวียกว่างงานมาท่องมาเที่ยวกันนะครับผม อยู่ภูเรือกันนะครับผม เพื่อนก็จะจัดหม่องถ่ายรูปไว้ให้ครับผม นะครับ เฮ็ดหลายๆสีครับผม อืม นี่ก็เป็นสีเหลือง นะครับผม นะครับผมมันก็แต่งเป็นซุ้มอ่า ไว้ถ่ายรูปนะครับผม ครับ งามงดงามตะการตา แต่ว่าอยากจะฮ้อนจักหน่อย นะครับ ครับ วายมิว กังหันลม แล้วก็ มันก็มีร้านกาแฟพร้อมครับอยู่นี่ครับ แต่ว่าร้านร้านกาแฟก็เอ่อเฮ็ดเฮ็ดนะฮักดีครับตาฮักครับ มันจะมี เอ่อ หม่องนั่งกินกาแฟอยู่ เป็นหนองน้ำครับผมแต่ว่า ตอนนี้เฮาคือสินั่งกินบ่ได้ครับเพราะว่าอากาศรู้สึกมันจะรุนแรงเกินไปครับแสงแดดฮ้อนครับ นี่ครับร้านกาแฟครับผม ร้านกาแฟนั่งชิวๆครับผม ถ้าเป็นตอนแลงๆครับ ก็น่าจะโอเคอยู่ครับผม
ไปได้เลย
นี่ หม่องนั่งกินกาแฟนะครับผม แมนบ่ ใช่ไหม
Reference reference ไปตากแดดแม่ นี่แม่นี่แม่ นี่แม่นี่ เข้าไปข้างในด้วย นี่มันปีร่องไปอยู่
ยังเลยไปไปไหมพี่โมไป ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นมองพ็อปถ่ายรูปสวยงามอีกมองนึงนะครับผม นะครับมีเป็ดให้นั่งมี background เป็นต้นหมอกต้นไม้นะครับผมโอ้งามงามงาม ครับเรียนเชิญนะครับผม ผู้ใดมีโอกาส ก็มาท่องมาเที่ยวกันนะครับผม อยู่ภูเรือนะครับผม ร้านคริสต์มาสนะครับผม เรียกร้านคริสต์มาส ครับผม นี่ครับเพิ่นแต่ง ดอกไม้ให้สวยงามครับผม ครับผมสำหรับการรีวิว ร้านคริสต์มาสมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่ภูเรือนะครับผม กะถ้าผู้ใดมีเวลาว่างนะครับผมเชิญมาท่องเที่ยวนะครับผมเพิ่นจะเฮ็ดไว้ได้หลายมื้ออยู่ครับผมเพราะว่าอยู่ในช่วงคริสต์มาสพร้อมอยู่ในช่วงปีใหม่พร้อมนะครับผม กะมาท่องมาเที่ยวกันได้นะครับผมอยู่ที่นี่ครับอยู่ภูเรือจังหวัดเลยนะครับผมกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมว่าเราจะไปเที่ยวหม่องไหนอีกต่อไปนะครับผมติดตามได้ครับ Akkara Channel ครับผมครับสวัสดีครับ